ชุดดูดกับชุดแดกรวมกันแล้วครับตอนนี้
สีมะละกอน่าตำส้มตำมากเลยอะเนี่ยสีน่าอร่อยเลย
สีอะไรนะ
สีมะละกอมันออกส้มๆหน่อย
เนื้อไทยเร็วๆไอ้ดิมลบหน่อยโอ้โหเอาต้นพริกหน่อย
โอ้นี่ก็ขูดกันสดๆเลยนะฮะ
เอามา
ไม่เอา
ฮะ กินเลยกินเลยได้เรื่องปะวะ
ไงตรงวงมึงอะ
ไม่ใช่
เนี่ยก็รอไอ้โบ้เอานี่ออกเนี่ย เอาอันนี้ใส่ถ้วยไว้แล้วก็
กินมะม่วงอันนี้มาดูดนม
รอบเดียวไป
กำลังเข้ามานะ
แล้วก็มา
ต้องซื้อผักต้องซื้อ
หอมมันเห็นหอมแก้ม
พ่อครัว
นั่นเทไป รั่วปะน่ะมันใส่มีด
ถ่ายรูปพวกมัน
เป็นไง
เฮ้ย พูดเลย
พ่อครัว
บางรันสายเลีย
กำลังปรุง บอกสายเรือเนี่ย
อย่างเดียวเลย
มีขาไก่มาปะ ไวยังกินยัง ได้เรื่องไหม
ได้อยู่
เดี๋ยวทำไมมันเดี๋ยวก็เหี่ยวแล้ว
ไม่ใช่ก็เรียกกระทิงไงกินดิบไปได้เนี่ย
พอเปล่าฮะน้ำยับน้ำ
ช่องพี่จอยช่องอะไรนะ
ทางลิง
ใส่เลย
เอามากก็ได้เรื่องหมดแต่มึนๆกว่าพวก มึนไหม
อิม
พอแล้วไอ้นั้น
ระวังโดนตีนนะ
ตีอะไร
เออเอาระวังโดนตีนอะไรอ่ะ
ไปกินอันนั้นได้ไหมกินอันนี้
เขย่าเซียมซีอ่ะ โอ้โห ท่าเขย่าเท่มากเลยอะ
ห้องเลย กิ่งพด กินไหมอ่ะ
ทำเองกินเอง นักเลงพอ
เดี๋ยววันนี้
ไม่น่านะตอนนี้
ใส่นี่มะละกอ
นี่ตำกันสดๆเลยนะ ฝีตีนดีว่ะ
มีดเนี่ยมีดก็ออกแล้ว
นั่นไม่แก้มันเห็นไหม
ไม่แก้ให้เลยนะ
ไข่กูไม่ได้ นั่นเหรอ